สวัสดีค่ะเด็กๆทำอะไรคะ จะ
สงกรานต์
เรียนสงกรานต์ค่ะ
อ๋อ ขาหนึ่งเดียว
เติมน้ำให้น้องหน่อยค่ะ
น้ำให้น้องหน่อย โอ้ยมันมันน้ำไม่ไหลอ่ะ
เอาฉีดน้ำใส่พี่โต้ดู ฉีดน้ำใส่พี่โต้เลย ว้าว ฉีดพี่เฟิร์สเลยพี่เฟิร์สเลย จัดจัดการพี่เฟิร์สเลยเร็วๆจัดการพี่เฟิร์สเลยโอ้โอ้
ว้าย
คือว่าไพ่เอาเหรอลูก
ไพ่ที่บ้านน่ะมันบ่ไหล เอออย่าเพิ่ง น่ะมันบ่ไหล มันต้องเอา มันต้องไพ่
จับไพ่เอาลูกน้ำอะไรลูกไพ่เอาไพ่เอา โอเคไพ่เอา
หนาวหนาวหนาวไป
อ่าฉีดใส่พี่เฟิร์สแล้วพี่ต่อเลย โอ้
คุณน้องแบบนี้ โอ้ยเปียก นาริตะ
หนาว
ว้าย น้ำ
เปียกหนาว โอ้เปียก
สนุกไหมคะ นายจ๋าชอบไหม ว่าจะใส่ป้าค่ะป้าจะเปียกค่ะ ป้าถ่ายคลิปอยู่นะคะจะใส่ป้าค่ะ ใส่อ้วนเหรอเอาสายรุดลูกสายรุด
สายรู้แล้ว เอาดิ อ้วนอ้วน ไป
ไป
อย่า
ว่างนะ เนี่ย
ผีเสื้อ วันยิงของ
นี่นี่
นี่ยังโดน
คุณนายเอก เล่าไปเลย
ล้างกระจกเลย
แม่นจ้า
เดี๋ยวเสียเราโทษกลับ
หนาวเนี่ย เติมน้ำมัน น้ำเบิดเร็ว เปิดให้นะ
เดี๋ยวนี้ค่ะ ยี่ต้นอะไรอ่ะ เอาสายหลุดอีกแล้วลูก พี่โต้พี่เฟิร์สสายของน้องหลุดอีกแล้วค่ะ
เติมมานี่มาเติมน้ำด้วย
ไปค่ะนู้นน้ำหมดแล้วค่ะ